สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพาไปดู เซ็นเซอร์วัดระดับความสูงของน้ำท่วมนะครับ ที่เราได้ติดตั้ง ไว้นะครับ เมื่อวานก็เกิด ฝนตกมานะครับ ปริมาณมากนะครับ มากๆนะครับทำให้น้ำนะครับ ท่วมเข้ามาในซอยถนนนะครับ แล้วก็หมู่บ้านนะครับ ก็ ทำให้เกิดความเสียหายรถหลายคันก็ นะครับน็อกไปนะครับ มีทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเซ็นเซอร์กันนะครับ ตอนนี้เซ็นเซอร์ของเราเนี่ย นะครับ อบอกระดับความสูงอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามสิบ ถึง สี่สิบ เซนนะครับ ความสูงของน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน เราก็มาดูนะครับ ตอนนี้ก็เราก็เช็คจากแอปมือถือนะครับ ทำงานจากแอปมือถือ ตอนนี้ระดับน้ำจากเซ็นเซอร์ตัวนี้ มันนะครับอยู่ระดับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรนะครับ อยู่บนพื้นอีก นะครับ อันนี้เป็นฟุตบาทนะครับ ตั้งเทียบจากระดับฟุตบาท ส่วนถ้าไปลึกๆตรงกลางก็จะเป็นระดับถนนนะครับ อันนี้เราเรียบเทียบระดับฟุตบาทนะครับ ทางเท้านะครับ ก็ประมาณนะครับ ครึ่งหน้าแข้งหน่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เป็นหน้าแข้งแล้วนะครับ <laughs> ครึ่งหน้าแข้งก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรนะครับ ตอนนี้เราก็ ไม่ต้องออกมาลุยน้ำนะครับ เราก็เอาไว้ดูนะครับ เราก็ไปดูสภาพน้ำท่วมนะครับ ตอนนี้ นะครับก็จะมีรถนะครับ วิ่งมาเป็นลูกคลื่นเลยนะครับ แล้วก็มีรถบางคันนะครับ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ไปไม่ได้นะครับ รถยนต์ก็มีเซ็นเซอร์นะครับ หลายๆคันที่ขับในระดับนี้ก็จะร้องปี๊ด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  เยอะนะครับ ตอนนี้ <laughs> เนื่องจากเซ็นเซอร์ด้านข้างนะครับ มันก็ทำงานนะครับ บ่งบอกถึงมีวัตถุนะครับ มากระทบกับมัน มันก็ร้องนะครับ รถยนต์สมัยใหม่นะครับ ทุกคันก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ ไมโครบิตเราก็ นะครับ ไปต่อกับเซ็นเซอร์ แล้วทำให้มันมีชีวิตขึ้นมาได้นะครับ มันก็จะสามารถที่จะเป็นหูเป็นตานะครับ ส่งสัญญาณให้เรารับรู้ได้หมดนะครับ เหมือนรถยนต์ นะครับ มีเซ็นเซอร์รถคันไหนเข้ามาใกล้เรา มันก็ ร้องเตือนนะครับ มาทางด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังนะครับ มันเตือนเราได้หมดนะครับ ไมโครบิตเราก็ทำแบบนั้นได้นะครับ อตอนนี้ รถหลายคันก็ทยอยออกมานะครับ ตอนนี้วิ่งได้เฉพาะปิกอัพครับ กับรถสูงนะครับ รถเล็กไม่ได้เลยตอนนี้นี่ระดับความสูงนะครับ ประมาณ ด้านหน้านี่ประมาณสาม สามสิบถึงสี่สิบเซนนะครับ อ่า ให้ดูกันไปนะครับ นี่คือผลกระทบของภัยธรรมชาตินะครับ น้ำท่วมเยอะเลยนะครับ อ่า สำหรับน้องๆนะครับ นักเรียน นะครับ ก็เอาไมโครบิตเนี่ยนะครับ ไปประยุกต์นะครับ มันมีเซ็นเซอร์ต่างๆทำการตรวจ จับตรวจวัดสิ่งแวดล้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแสงนะครับ อุณหภูมินะครับ หรือถ้าเราไปต่อเซ็นเซอร์เข้าไป มันก็จะช่วย นะครับทำให้เราคิดโครงการโครงงานออกมาได้อีกหลายโครงการโครงงานนะครับ มันก็จะมากกว่ารถยนต์หุ่นยนต์นะครับ ที่วิ่งนะครับ ตามเส้นวิ่งหลบเลี่ยงสิ่งกีดขวางนะครับ เราสามารถฝังไมโครบิตนะครับ เข้าไปในอุปกรณ์นะครับ แล้วก็สั่งให้มันมีชีวิตได้นะครับ มันสามารถตอบสนองเราได้นะครับ